เธอรู้ไหมว่าว่าซีนนั้นนะซีนซีน peak ที่เธอ กับเขาว่าที่ทะเลาะกับเขาอะ
ครับเออเออเออ
เขาป่วยอยู่เธอรู้ปะ
ไม่ทราบเลยแต่
คือคือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลยอะ
อ๋อเหรอ
แล้วเข้ากันเลยกับความป่วยกับบทคือเข้าเลย
และดูไม่ออกเลยดีมากจริงๆแต่ดีใจมากเพราะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแล้วสัปดาห์
หรอ
อ่า
หน้า ยี่สิบห้า วันพฤหัสหน้าเราจะได้ดูกับ
กับ
เธอ ฟอร์ แคช สินเชื่อรักแลกเงิน
Yeah.
คือเราอะเห็นเห็นจอบจอบเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราแบบมันประกาศหนแรกแถลงข่าวอะไรเงี้ย
อ่าบนเวที
อืมมันเราอยู่กับมันมานานแล้วเหมือนกัน
แล้ว ใช่ซึ่งเราก็จะเห็นว่าโปรเจกต์เนี้ยพี่ไบร์ทอะไม่ได้แค่แบบมาเหมือนไม่ได้มาเล่นเฉยๆอะแต่เธอเหมือน โยนไอเดียให้กับทีมเยอะมากเลยถูกปะ
โห ไม่อันเนี้ยคือ จริงๆหนังเรื่องนี้ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มแบบเริ่มมากๆเลยอะคือ ผมเริ่มต้นรู้จักเริ่มต้นรู้จักเรื่องนี้จากพี่กูตั้งแต่ผมถ่ายไอ้คือนับดาวเลยอะ
อ่า อ่า
แบบพี่กูเคย
ที่คนนี้เขาเล่นด้วยเหรอ
เล่นแต่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปแล้วก็สุดท้ายก็
ไม่ค่อยได้เจอกันด้วย
แล้วก็แล้วเขาก็ให้หายจากจากเรื่องไปเลย
ตาย
ตัดบทเหรอ
แบบน่าจะ
เมื่อกี้ดูสิคิวเจนนี่อะยากกว่าคิวใหม่ดาวิกาเนี่ยคือนับดาวอะ
งานเยอะคนเนี้ยอืมฮอต
บ้าไหมอ่ะติดติดเหล้าอยู่
อ่ะไปรู้จักกับเออ
ใช่แล้วก็พี่กูเคยพูดเหมือนกันว่าแบบเออดูเรื่องเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนผมจำไม่แน่ใจแบบพี่กูอาจจะแบบประมาณว่าเออน่าทำน่าสนใจหรือแบบพระเอกดูแบบเหมาะกับมึงนะเนี่ยมึงลองไปดูเผื่อมึงอะไรเงี้ยเผื่อมีคนทำอะไรเงี้ยผมก็
อืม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 
ลองลองดูโอกาสได้ไปดูแล้วชอบคือชอบเลยประทับใจมากผมรักตัวละครพระเอกมากเลยแบบดีอ่ะแบบผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบผมอยากดูเขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆผมอยากพอวันหนึ่งมัน
เออ
เออว่ะมีคนมาให้กูเล่นจริง
เฉย
มันก็มาเฉย
จักรวาลเขาส่งมา
มันพลัง พลังจักรวาล
เนี่ยเห็นไหม manifest ทุกอย่าง
หรือ
ทุกอย่างใช่
ได้ดังใจ
ไม่
ใช่ไหม
หรือก็จริงๆอ่ะความความน่าขำอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนพอเริ่มทำเรื่องนี้ตอนนั้นเรายังเหมือนยังไม่ได้สรุปนางเอก
ใช่ไหม อืม
มากๆอะไรเงี้ยตอนผมดูผมแบบ ไม่รู้ทำไมผมคิดถึงพี่ย่ามากๆเลย
อืม
อืม
มันใช่เลย
แต่ก็ไม่ได้บอกใครใช่ปะ
บอกผมก็บอกพี่โกพี่โก
เออ
ผมอยากเล่นกับพี่ย่าครับ
เออเออเออ
ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ไม่แต่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันโอกาสมันเกิดขึ้นได้ได้ได้ยากมาก
อ่า
ก็
มากมากอะไรเงี้ย
เหมือนเขาก็มาถามอะนะว่าอ่ะอยากเล่นกับใครอย่างเงี้ยแล้วก็มีพูดชื่อพูดชื่อที่เรา
ใช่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  แล้วผมคิดแล้วผมคิดชื่ออื่นไม่ออกด้วยคือในหัวตอนแรกคิดชื่ออื่นไม่ออกเลยคิดชื่อออกชื่อเดียวแล้วก็ยัง
เออเออ
ตอนนั้นก็เลยลอยไปแต่ก็คิดแบบเออเดี๋ยวลองคิด choice สองดูไม่ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบ
อืม
เออเออเล่นเฉยเลยวะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกรู้สึกแบบเป็นเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
นั่นเอง
มันมันมางงๆแต่ว่ามันเขาลงตัวมากๆเลย
นั่นเอง เพราะฉะนั้นนางเอกของเรื่องนี้คือยาย่าอุรัสยานะเธอ
อ๋อ
น้องว่า เรดอนน่า
ส่งใหญ่เหรอ
เออส่งใหญ่ให้และดีไหมพอพอมาเจอแล้ว
ครับน่ารักน่ารักพี่ยาพี่ยาเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่แบบ
จ้ะ
ทำงานด้วยสบายใจมากเลยครับรู้สึกเป็นแบบเป็นเป็นเป็นคนที่
อืม
positive vibe และ
เป็นคนที่มีพลังแบบสีชมพู
อื
แบบเป็นพลังบวกมากจริง
ม
ไม่แต่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้เวิร์กช็อปอะไรด้วยกันเยอะด้วย
work work ก็ work ก็
ๆอืม
work แต่แต่ว่าก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรผมว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแบบคิวมันถ้าคิวช่วงนั้นมัน match กันได้มากกว่านี้ก็อยากจะทำกันมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบจริงๆตอนนั้นก็แบบโหมันมันมัน
อืมอืม
match ยากจริงๆช่วงนั้นเหมือน
อืม
ก็ยังโควิดด้วยปะใช่ปะมันก็ยังมีแบบติดติดติดกันอยู่แบบ
เออยัง จะมีคนนั้นหยุดคนนี้
พักบ้างนี่บ้างมันมันหายไปเยอะเหมือนกัน
แล้วเธอแล้วเธอคุยอะไรกับกับคุณกับกับย่าบ้างอะแบบ
เอาจริงปะผมว่าผมคุยกันน้อยหมายถึงว่าคือนอกนอกเวลาที่เวิร์กช็อปกันก็คือไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เออ
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกันช่วงเวิร์กช็อปบ้างไม่มีโอกาสได้แบบ คืออย่างตอนแต่ก่อนที่ผมทำงานสมมติกับแก๊ง เอฟ โฟร์ หรือกับกับตูกับกับวินอะไรเงี้ยคือเราค่อนข้างว่างผมก็ยังแบบเลิกเวิร์กช็อปอะไรกันไปกินข้าวไปอยู่ด้วยกันไปขลุกกันได้แต่นี่คือแบบต่างคนต่างยุ่ง
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วก็เลยเหมือนไม่ได้ไม่ได้มีการใช้เวลาด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่เธอเห็นแต่เธอเห็น finishing product ยังอะเช่นเธอได้ไปดูหนังหลังมอนิเตอร์ไหมว่าแบบไบร์ทกับยาย่าพออยู่ในพออยู่ในจอจริงๆแล้วเป็นยังไง
ไม่ค่อยผมดู
คอมเมนต์ตัวเองว่ายังไงเธอคอมเมนต์ตัวเองว่าไง
ดูน้อยผมดูน้อยเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมดูมอน้อย
อืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกเรื่องนี้อยากดูหมอน้อยๆ happy เหรอ
แต่ฉันดูแล้วฉันจะบอกว่าฉันดูรอบสกรีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันบอกว่า
ย่าว่า
คือเคมีไบร์ทกับยาย่าแบบ พุ่งคือ เป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยอะแบบดูแล้วแล้วก็คนที่เหมือนรอบสกรีนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็เลยว่าคิดว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พูดว่าเคมีไบร์ทกับยาย่ามันมัน
อืม
ใช่เลยใช่ไหม
มันเออมันพุ่งมากจริงๆ
ผมอยาก
ไม่แค่
อะไรเงี้ย
ดูอยากดูเหมือนกัน
แค่แค่คิดภาพแค่คิดภาพว่าแบบ
เออเออ
เธอเปลี่ยนลุคการมาของย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผนวกกันมันก็ดูแบบ background หนังที่จะดูแบบว่าจะบู๊จะ comedy หรือจะ
อืม
dark dark คือมันก็ดูแบบมันน่าสนใจมากอ่ะ
เพราะว่า
แต่เรื่องเรื่องนี้มีการทำกันบ้านแบบ
ใช่ โหหนักเรื่องนี้เหนื่อยเรื่องนี้เหนื่อยเรื่องนี้ผมว่าโหเหนื่อยตลอดเลยแต่แต่มันเลยแต่มันเลยเป็นงานที่ทำเสร็จแล้วแล้วแบบโล่งแล้วแล้วภูมิใจนะหมายถึงว่า
อืม
มันเหนื่อยทั้งมันเหนื่อยทั้งแบบ บทที่ท้าทายแล้วมันเหนื่อยทั้งร่างกายที่ต้องใช้งานหนักในแต่ละวันจริงๆเพราะว่าแต่ละซีนมันมัน
เออ
มันเหนื่อยคือไอ้ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ตากตำและเจอแต่เรื่อง
เออ
หนักๆหน่วงๆในชีวิตแล้วแบบเหมือนผมก็ต้องเข้าไปใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยแต่แต่ละวันผมเลยเหนื่อย
อ่าอ่า เธอเธอต้องไปดูชีวิตใครอย่างนี้ไหม เธอ
เออ
ครับ
ต้องไปดูชีวิตใครแบบหรือของจริง
ผมผมผมมีโอกาสเอ่อจริงๆตอนเวิร์กช็อปอะเราก็ work กับกับทาง acting coach แล้วก็กับผู้กำกับแหละว่าคือสุดท้ายแล้วคนอย่างเราที่โตมาเขาเรียกอะไรเราโตมาแต่ละพื้นที่เขาก็มีธรรมชาติมี nature ที่ต่าง
อืมอืมอืม
แวดล้อมสภาพ
กันใช่
อืมอืม
แวดล้อม
ใช่ใช่และความแบบ walking street พัทยาและกับอาชีพตรงนี้และสังคมแบบนี้แล้วมันมันเหมือนผมต้องแบบที่ต้อง work เยอะคือ
เออ
หาหาบุคลิกที่โอเคพอดีกับการกับการเป็นตัวละครตัวนี้ที่ที่มันกำลังจะแบบยัง
อืม
ยังน่าดูแล้วก็ยังดูสมจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
ก็
อ่ะต้องดูอันนี้ต้องชมอันนี้ต้องชมเพราะว่า อันดีดีจริงๆแบบดีแบ
หรอ
อ่าฮะ
บดีเซอร์ไพรส์อ่ะอืม
หรอ
ใช่พี่แล้วก็จะนอกจากนอกจากใบนอกจากยาย่าก็จะเป็นหลักแบบผลงานในรอบแปดปีไหมของพี่เบนพรชิตาด้วย
หรอ
ภาพยนตร์ใช่ไหม
ฮ่าแม่แบงค์ comeback เหรอ
หรอ
ใกล้แล้วแล้วกลับมาในบทบาท
หรอ ตื่นตื่นตื่น
ตึงตึง
ที่แบบ <laughs> แล้วกลับมาในบทบาทที่จะคาดไม่ถึง
นี่
ผมอยากผมไม่อยากดูจริงๆในทั้งเรื่องทั้งเรื่องในใน
มัน อุ้ย
part ของทุกๆ part ที่ผมแบบคือตัวละครผมมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลาย
หลาย
หลาย part เขาเรียกหลายหลาย
อ่า
หลายชีวิตเออ
หลายทางหลายชีวิตมากๆอะไรเงี้ยแต่หนึ่ง part ที่ผมอยากดูมากคือ part กับกับกับพี่เบนที่แบบที่เล่น
กับแม่
เออ
ไว้ด้วยกันเออเพราะว่าตอนผมถ่ายผม
นี่เหรอ
enjoy มากเลยผมอยากเอออยากดู
ใช่ปะเธอรู้ไหมว่าว่าซีนนั้นนะซีนซีนพีคที่เธอ กับเขาว่าที่ทะเลาะกับเขาอะเขาป่วยอยู่เธอรู้ปะ
ครับเออเออ ไม่ทราบเลยแต่
คือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลยอะ
อ๋อเหรอ
แล้วเข้ากันเลยกับความป่วยกับบทคือเข้ากันเลย
และดูไม่ออกเลยดีมากจริงๆแต่งได้
หรอ
ไม่แล้วพี่เบนวันนั้นวันนั้นเหนื่อยมากเหมือนกันนะวันนั้นแบบ
ดีมาก อืม
พี่เบนใช้ใช้โหใช้แรงเยอะ
energy
โอ้ย
สุดๆเลย
ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะตอนเนี้ย
ทำไมจ๊ะ
ฉันอยากอยู่ในโรงหนังเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยผมอยาก
จริงอยากดู
ดักหน้าเธอนะ
ดูผมผมผมก็อยากดูผมอยากดู
จริง เพราะพี่เบนน่ะไม่รับงานอะไรที่เกี่ยวกับการแสดงมาเยอะมากนี่เห็นมาคร่าวๆว่าพี่เบนน่ะปัด
เออ พักใหญ่มาก
ปัดบทไปหลายบทมากนะแต่ละบทคือมันเข้มข้นน่ะ
ใช่ แต่ในเรื่องนี้ก็ดีมากจริงๆ และอีกคนหนึ่งยังมีนักแสดงอีกคนหนึ่งในเรื่องนี้
ใคร ชื่อว่า
ที่ชื่อป๋อมแป๋มมาสักอย่างหนึ่งอะ
ว้ายของคนนี้นะฉันจะ
เหรอ
ไม่ผมแบบผม
บอกเลยนะ
enjoy กับการเข้าซีนกับกับเขามากๆเหมือนกัน
นี่เลย
enjoy มากสนุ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 กเป็นตัวละครที่แบบน่า
เออ
ตัวละครลับ
รักมี น่ารักมีสีสันมันผมว่าตัวละครเรื่องนี้ทุกตัวละครแบบ มันมันน่ารักนะ
เธอจะมาในบทของการ ขายอะไรจ๊ะ
ไม่ใช่เลย
ฉูดฉาดมีสีสันแล้วก็แบบเป็นที่น่าจดจำ
เออ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าลงสายเพราะถ้าเข้าลงช้าจะไม่เห็นกูเลย คุณพูดเลยว่า
<laughs> ก็จริงก็จริง
เหมือนเหมือนมัน set tone หมดเลยเออ
อยู่พัท feel แบบ background เป็นพัทยา
นักมวยนักมวยหรือเปล่า
เออ
อาจจะเป็นนักมวยหรือว่าเธออาจจะเป็น
นะ
feel ว่าเชียร์ไข่ปลาหมึก
ไม่ใช่แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้อ่ะแต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะดู
อ่า
ชวนชวนคุณของชวนคุณผู้ชมของมาดูหน่อยสิ
ได้ครับครับผมฝากด้วยนะครับ เธอ ฟอร์ แคช ครับผมสินเชื่อรักแลกเงินนะครับ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับเจอกันครับ
เย้